สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเทคโนโลยีดิจิทัลกับการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ วันนี้จะมานำเสนอคือ Robotic Process Automation นะคะ เมื่อมีกระบวนการ อาร์ พี เอ หรือ Robot Process Automation จะมีประโยชน์ต่อองค์กรธุรกิจอย่างไร ก็คือทำงานได้อย่างรวดเร็ว ทำงานได้อย่างรวดเร็วหากเทียบกับมนุษย์สามารถทำงานได้เร็วกว่าถึง สามถึงห้า เท่า และสามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพิ่มประสิทธิภาพยิ่งขึ้น หากทำงานร่วมกับมนุษย์ เพื่อลดงานที่ใช้เวลาและทำซ้ำๆได้ดี ลดความผิดพลาดจากการทำงานได้ อาร์ พี เอ สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ ลดข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพให้กับองค์กรได้ ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เมื่อนำ อาร์ พี เอ เข้ามาใช้งาน จะสามารถลดค่าใช้จ่ายในการทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพให้มนุษย์ไปทำงานที่ใช้การตัดสินใจมากขึ้น โดย อาร์ พี เอ จะเข้ามาอยู่ในรูปแบบอัตโนมัติ จะสามารถทำงานตามกระบวนการที่มนุษย์กำหนดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ช่วยลดเวลาการปฏิบัติงานของมนุษย์ การทำงานล่วงเวลา หรือการทำงานในชั่วโมงที่มากเกินไป อาจจะทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าสะสม อาร์ พี เอ จะเข้ามาช่วยในส่วนนี้เพื่อให้มนุษย์ใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ สำหรับงานสำคัญหรืองานที่ใช้ในการตัดสินใจ ตัวอย่างการใช้งาน อาร์ พี เอ เหตุการณ์ ต้องการแคปเจอร์หน้าจอในกรณีที่กรอกข้อมูล ชื่อ ทรานเซ ทรานเซชั่น เข้าไปในระบบแล้วพบว่าไม่สามารถทำงาน ซึ่งเป็นการกระทำ เทสเซนเทม กรณีแบบนี้ต้องใช้คนและเวลามาก แบบนี้สามารถใช้ อาร์ พี เอ จัดการแทนคนได้
อาร์ พี เอ ขจัดความเสี่ยงของข้อผิดพลาดจากการดำเนินธุรกิจและเพิ่มการปฏิบัติตามกฎระเบียบและนโยบาย แทนที่จะพึ่งพาพนักงานในการคีย์ข้อมูลใหม่อย่างต่อเนื่องและถูกต้องหรือปฏิบัติหน้าที่ด้วยตนเองที่จำเป็นเพื่อให้สอดคล้องกับกฎระเบียบหรือนโยบาย อาร์ พี เอ ประมวลผลงานการท่องจำเหล่านี้ในไม่กี่วินาทีโดยปราศจากการแทรกแซงของมนุษย์ ยกระดับต้นทุนบุคลากร เวลาที่ใช้ในงานที่มีมูลค่าต่ำ เช่น รูปแบบการกำหนดเส้นทาง การป้อนข้อมูล และกิจกรรมท่องจำอื่น ๆ สามารถใช้เพื่อยกระดับคนให้มุ่งเน้นไปที่ฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากขึ้น เช่น การดูแล การจัดการข้อยกเว้น และการปรับปรุงกระบวนการ อาร์ พี เอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการกระบวนการโดยรวมและการแก้ปัญหาอัตโนมัติ ช่วยให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพ เอ้ย มีประสิทธิผลมากขึ้น คล่องตัว และตอบสนองต่อความต้องการของตลาดและลูกค้า
การประยุกต์ใช้ในหลากหลายธุรกิจ เนื่องจาก อาร์ โอ ไอ เชิงปริมาณและรวดเร็วต่อราคา ทำให้ อาร์ พี เอ ได้รับความสนใจจากหลากหลายอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นบริหารทางการเงิน ไปจนถึงการดูแลสุขภาพ ไอที การผลิต การค้าปลีก คมนาคม การขนส่ง สาธารณูปโภค และอื่น ๆ ทั้งหมดนี้ขับเคลื่อนด้วยความต้องการและเป้าหมายที่คล้ายคลึงกัน รวมถึงประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนที่ลดลง ข้อผิดพลาดน้อยลง และการปฏิบัติตามกฎระเบียบ แนวทาง อิมพลีเมนต์ อาร์ พี เอ การ อิมพลีเมนต์ อาร์ พี เอ จะเริ่มจากเป้าหมายในการสร้างโรบอทที่มาช่วยในการทำงาน ว่าเป็นงานประเภทไหน ต้องแยกเป็นโรบอทกี่ตัว ต้องทำงานต่อเนื่องกันหรือเปล่า สำหรับการเริ่มควรจะเริ่มจากเป้าหมายเล็ก ๆ เช่น การย้ายข้อมูลจากเอ็กเซลเข้าไปคีย์ในแอปในหน้าแอป ประมาณนี้ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ